นี่ก็ไปเบิ่งเลขธูปครับ เลขรถครับ เลขรถคันนี้ก็ออกงวดที่แล้ว ศูนย์เก้าเนาะ เลขมันออกสามศูนย์เก้าแต่ว่าเลขรถนี่เก้าเก้าศูนย์ นี่ครับเลขรถคันนี้ก็ออกบ่อยๆเลขของเด่นรถตาไข่เนาะแล้วก็เลขรถคันนี้ก็ออกบ่อยครับ นี่ครับ หนึ่งแปดเก้านี่แปดเก้านี่ก็ออกบ่อย สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดตาไข่นะครับงวดวันที่ หนึ่งมิถุนาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะจุดธูปขอโชคตาไข่นะครับ แต่มื้อนี้บ่าวหน่องจะบ่จับลูกปิงปอง บ่าวหน่องจะจุดธูปสองตัวและสามตัว งวดนี้ เอฟ ซี ขอมาครับเพิ่นบอกให้บ่าวหน่องขอคือน้องใบเตย จุดธูปคือน้องใบเตย น้องใบเตยนะครับเลขฝันของเพิ่นที่เพิ่นฝันว่ามีเด็กน้อยมาเล่นของเล่นอยู่ข้างเพิ่น แล้วก็เพิ่นก็แล้วก็เลขธูป มาตกอยู่ข้างๆเพิ่นเพิ่นก็เลยจุดให้เพิ่นเลยจุดธูป เลขธูปมื้อนั้นของน้องใบเตยสองตัวได้สี่เก้า สามตัวได้ เก้าสี่ศูนย์ มาเบิ่งของบ่าวหน่องมื้อนี้สิเป็นตัวใดงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดได้ไปไหว้ตาไข่นำกันแล้วก็มารับโชคไปนำกันครับ ไข่เอ้ย วันนี้มาเราจะขอโชคต่องวดเด้ ขอวันนี้จะไม่จับลูกปิงปอง จะจุดธูปสองดอก ดอกหนึ่งสามตัวดอกหนึ่งสองตัว ใครเข้ามาดูคลิปก็ให้ได้รับโชคไปด้วยกันเด้อตาไข่ สองครับนี่ครับ บุ้งว่าได้สองตัวหรือสามตัวเด้อเดี๋ยวจุดไปทำกัน งวดนี้บ่าวหน่องจะไม่จับลูกปิงปองเด้อบ่าวหน่องจะจุดธูปเอาสอง สองดอกเลยเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เนาะตาไข่ จุดสองตัวขอให้มาล่างจุดสามตัวขอให้มาบนเด้อตาไข่ หรือใครจะเอาไป เที่ยวก็เอาที่สะดวกเด้อเนาะตาไข่เนาะ จุดธูปแบบ แบบใหม่เลยครับ คือ เอฟ ซี ขอมาแหละครับ เอฟ ซี ขอมาให้บ่าวหน่องจุดแบบนี้ บ่าวหน่องก็เลยสิลองเบิ่ง ลองเฮ็ดตามคำขอ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ เพราะว่าเลขตาไข่กะ เขาบอยอยู่นะเพื่อนบ้านก็ได้รับโชคกันไปหลายคนอยู่ครับ หลายงวดอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดเด้องวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปด จุดธูปสามตัวขอให้มาสามตัวบนจุดธูปสองตัวขอให้มาสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดขอบุญบารมีตาไข่มอบโชคให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูช่องบ่าวหน่อง ถ้าได้โชคใหญ่งวดนี้บ่าวหน่องจะซื้อทองถวายตาไข่ ขอได้ไหว้รับสาธุสาธุสาธุ อิติอิติกุมาละไข่เจดีจะมหาเทโลลาภะลาภังภวัตตุเม เอาให้ได้เด้อเอาให้แตกเด้อตาไข่อ่าหนาเห็ดปูรูอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับว่ามือนี้เลขธูปจะเป็นอีหยัง ทั้งสองตัวและสามตัวงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดของน้องใบเตยสี่เก้า แล้วก็เก้าสี่ศูนย์ ถามว่าเบื้องของบ่าวหน่องครับงวดนี้โค้งสุดท้ายละ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดมารับโชคจับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านไปนำกันครับผม ตาไข่บานบ่าวหน่องครับ นี่ก็ไปเบิ่งเลขธูปครับ เลขรถครับเลขรถคันนี้ก็ออกงวดที่แล้ว ศูนย์เก้าเนาะ เลขมันออกสามศูนย์เก้าแต่ว่าเลขรถนี่เก้าเก้าศูนย์ นี่ครับเลขรถคันนี้ก็ออกบ่อยๆเลขของเด่นรถตาไข่เนาะแล้วก็เลขรถคันนี้ก็ออกบ่อยครับ นี่ครับ หนึ่งแปดเก้านี่แปดเก้านี่ก็ออกบ่อย มีอยู่นะหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ดนี่ ก็ลองมันครับเด้อเพื่อ รถมันออกอีกรถตาไข่นี่ครับผม แปดเก้า เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกน้ำกันนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดอันนี้เลขรถครับ ดูเลขรถไปก่อนเนาะครับเนาะ แต่เบิ่งเลขธูปตัวแรกครับ เลขธูปตัวแรก หมายเลขสามกับหมายเลขสองฝั่งนี้น่าจะเป็นเลขสองตัว ฝั่งนี้น่าจะเป็นเลขสามตัว อ่าสามกับสองครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเบิ่งไหวฟังไหวเผื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเราไม่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดแต่บ่าวหน่องขอเป็นแนวทางให้เนาะเพื่อทุกคนได้รับโชคครับคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนสาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิดครับผม เลขธูปตาไข่บานบ่าวหน่องเนาะครับเนาะอ่า เลขมาแล้วครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันมาลุ้นกันว่าสิเป็นตัวใด ผู้ใด ศรัทธาตาไข่ผู้ใดศรัทธาหลวงปู่สวงก็ให้ได้รับโชคไปนำกันทุกๆงวดครับไม่ว่าจะซื้อ หวย วันที่หนึ่งวันที่สิบหกหรือเพื่อนบ้านหรือไสกระซางก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน ทุกๆงวดครับ มักบ่มักก็จังพิจารณาเอาเนาะตัวเลขบ่าวหนองจุดให้ตามคำขอ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี บอกว่าให้จุดเหมือนน้องใบเตยเบิ่งเพิ่นว่า ให้จุดเหมือนน้องใบเตยเบิ่งบ่าวหนองก็จัดให้นะครับเนาะ เพิ่นขอมา เอฟ ซี ขอมาครับบ่าวหนองก็เลย จัดตามคำขอ เอฟ ซี ครับงวดนี้ มารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน เลขธูปตัวที่สองเลขสามตัวเนาะ หมายเลขเจ็ดครับ สามเจ็ด ตัวนี้หมายเลขสองชัดเจนครับเดี๋ยวตัวที่สองตัวที่สามก็มาอีกครับผม สามเจ็ดครับ แล้วก็หมายเลขสองเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันตัวที่สาม ตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวที่สองตัวสุดท้ายครับผมสาธุสาธุตาไข่บ้านบ่าวหนองครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกันครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดตาไข่บ้านบ่าวหนองเนาะบ่าวหนองจุดธูปสองดอกนะครับเนาะดอกหนึ่งสามตัวดอกหนึ่งสองตัวครับ มามาลุ้นกันครับ เลขธูป โอ้ เลขธูปสองตัวนั้น สองสี่ครับ สองสี่โอ้เลขงามอยู่นะ แล้วก็ สาม สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสองหรือ แปดเจ็ดสองก็ได้อ่ะแล้วแต่มักนะครับเนาะ สามเจ็ดสองครับเลขธูปตาไข่บ้านบ่าวหนองงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดอยากให้บ่าวหนองจุดขอให้บ่าวหนองกระจุดให้แล้วนะครับเนาะ งวดนี้ มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดแต่ว่าผู้ใดมักเลขของตาไข่ ก็ซื้อไว้ครับสองสี่ แล้วก็สามเจ็ดสอง มีติดสองมีติดสี่มีติดสามเลขก็บ่หลายโตได้ กับซ้ำงอง่ายๆกับมีเลขอยู่ สี่ตัวมีสองมีสี่มีสามมีเจ็ด อ่ะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่หนึ่งมิถุนาหกแปดสามเจ็ดสองแล้วก็สองสี่ ตาไข่บ้านบ่าวหนองครับมักบ่มักกับพิจารณาเอาเด้อสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหนองก็ให้รับโชคไปนำกันสุขผู้สุขคนคิดสิ่งใดให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้านได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันตาไข่บ้านบ่าวหนองให้โชคแล้วครับก็ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ